สวัสดีครับครับ อย่างที่เคยบอกไว้ครับว่า จะลองมารีวิวไอ้ ชั้นไส้เดือนที่ ก๊อปปี้มาจากชั้นเห็ดนะครับ ว่าใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาดูกันหลังจากได้ใช้งานจริงแล้วนี่ครับ จากครั้งที่แล้วว่าจะมาลองรีวิวตอนใช้งานจริง รับน้ำหนักได้ดีมากนะครับ แล้วก็ มัน ค่อนข้างจะแข็งแรงครับ แต่ว่าคือถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้แล้ว เพราะว่ามันหนัก ครับ ก็เลือกจะทำตรงไหนก็เลือกที่ให้มันเหมาะเลยครับ แล้วก็ ทำเพราะว่าไม่งั้นเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เพราะมันหนักมาก ครับ นี่ครับ จากคราวที่แล้ว อันนี้ บางอันเนี่ยพอดีผมหันหัวไม้ มันจะไม่เท่ากันเท่าไหร่บางอันไม้อันเล็กเนี่ยมันก็เลยไม่โดนทับมันก็เลยยังขยับได้ถ้าเกิดตอนทำกันเองจริงๆก็ลองหันปลายที่ขนาดใกล้ๆกัน มันจะได้แบบช่วยยึดไว้ได้บ้างครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่มีผลอะไร มันก็จะแค่ข้างในไอ้พวกไม้อันเนี้ย แต่ไม้ที่โดน จับแน่นๆอยู่มันก็จะแน่นนะเพราะไอ้ชิ้นใหญ่เนี่ยที่มันโดนทับเนี่ยครับ ครับนี่ครับเรามาดูครับนี่คือไส้เดือนนี้กำลังจะล่อนแล้วเหมือนกันครับ ใช้งานได้ดีทีเดียวนี่ฮะ นี่ครับค่อนข้างแข็งแรง นะครับไส้เดือนนี้ก็กำลังจะล่อน เป็นไส้เดือนวันนี้ว่าจะล่อนพอดีครับก็เลยลองมาถ่ายรีวิวหลังที่ใช้งานแล้วแล้วก็ ชั้นเนี่ยเราสามารถเลื่อนเนี่ยมันแข็งแรง ครับใช้งานได้ดีทีเดียว ลองดูครับเผื่อใครอยากจะลองทำชั้น ครับแบบนี้ก็ประหยัดดีครับไม่แพงแต่ว่ามันอาจจะเลื่อนไปไหนไม่ได้คือต้องหาที่ตั้งให้เหมาะๆเลยตอนทำ นะครับ โอเค ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่มารีวิว เดี๋ยวเรามาโชว์มูลไส้เดือนกันหน่อยวันนี้ ว่าจะมาล่อน นี่ครับ นี่วันนี้จะล่อนแล้ว นี่ครับ โอเคจากชั้น นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่ยาวมากแค่ มารีวิวไอ้ชั้นวางไส้เดือนอันนี้นะครับ ครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้ได้เวลาล่อนชุดนั้นแล้วพอดีเลยเดี๋ยวผมไปล่อนไส้เดือนก่อนวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ